วันที่ยี่ ยี่สิบสอง
ครับ
อาตมาเอานำเลิกนำเลิกเอามาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าชุดอาตมาเอาไปปลูกเสกที่
ครับ วัดพระธาตุเมืองหินใช่ไหม
วัดพระธาตุเมืองหิน
อ๋อของหลวงปู่ศิลานะครับ
อ่าหลวงปู่ศิลาไปรวมรวมกับหลวงปู่ศิลา
อ๋อ ครับ
ไปปลูกเสกจะเอาไปปลูกเสกและใครจะจองรีบจองเลยอะไรเลย
ก็ ก่อนวันที่ยี่สิบสองกันยานะครับ
ก่อนวันที่ยี่สิบสองกันยาเนี่ย
อ๋อก็ได้ลูกหลวงปู่ศิลาปลุกเสกด้วย
ปลูกเสกด้วยจะไปทำพิธีใหญ่ด้วยเพราะเขานิมนต์อาตมาไปแล้ว
อื มเอาไปเข้าร่วมพิธีด้วย
เราพิธีด้วยมาไปนั่งปกด้วยเอาพระไปด้วย
อืม แล้ว
นำเลิกไป
แล้วก็วันที่สิบเก้าตุลา
วันที่สิบเก้าก็จะนิมนต์แกมานี่แต่จะมาไหมยังไม่รู้ยังไม่ไม่รับปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้ง
เดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่ง
ลูกศิษย์อีกทีหนึ่งว่า
แจ้งลูกศิษย์อีกทีหนึ่ง
จะไป นิมนต์มีพระอาจารย์
มีพ่อศิลา
ครับผม
พ่อสุริยัน
ครับผม
อาจารย์ต้อม
ครับ
พ่อบุญมา
อืม
จะมาปลุกเสกวันที่สิบเก้าเวลา ห้าโมงเย็นเริ่มพิธีห้าโมงเย็นถึงหกโมง
อ๋อ อ๋อ
วันที่สิบเก้าแล้ววันที่ยี่สิบทอดกฐิน
ครับ
นั่นแหละใครจะมาบูชาอะไรพวกเนื้อธรรมดาแล้ววันนั้นแล้วก็ได้แจกกฐินได้ทำกฐินด้วย
ถือว่าได้เช่าวัตถุมงคล
อ่าได้เช่าวัตถุมงคลด้วย
ผงพายกุมารที่แบบมีหลวงปู่
ใช่
มหาศิลาปลุกเสกด้วยนะครับ
ปลูกได้ด้วยและรุ่นแรกที่วัด
อืมครับถือว่าคุ้มนะครับราคาก็
รุ่นเดียว รุ่นรุ่น นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่แพงได้ช่วยหลวงปู่สร้างวัดนะครับ
ใช่ การรุ่นเนื้อเนื้อองค์เดียวมาก็จะบูชาร้อยเก้าสิบเก้าบาทแค่นั้น
อืม
และชุดเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
ไอ้สามองค์
ได้ครับ
เนื้อนำเลิก
งั้น
วังตะกุด
เดี๋ยวผม
นั่นแหละ
เอารูปขึ้นให้ดูนะครับ
อ่า
ว่าชุด
ชุดเดี๋ยวมีรูปมีรูปเดี๋ยวเราดูได้
นำเลิก ได้ครับเดี๋ยวผมแปะไว้นะครับยังไงก็วันนี้ก็กราบขอขอบคุณหลวงปู่บุญสมมากนะครับที่
อ่าเดี๋ยว ใช่มาป้ายป้ายก็ทำไว้ในต้นคอยเราป้ายป้ายพระ
ครับ
ป้าย ป้ายพระนะพระตัวพระตัวสามชุดนั่น
ได้ ครับ
ทำป้ายไว้นะ
เดี๋ยวผมลงให้ ลูกศิษย์ลูกหาคนที่สนใจดูนะครับ
อ่าใครที่สนใจก็รีบมาเพราะว่ามันมีน้อยร้อยเก้าสิบเก้าเอง
ตอนนี้ก็จองไปแล้วประมาณสักสี่สิบชุด
ห้าสิบแล้ว
ห้าสิบแล้วนะก็จะเหลือประมาณสักร้อยสี่สิบ
ห้าสิบแล้ว ร้อยสี่สิบ
ได้หลวงปู่ศิลาเสกด้วยนะครับเข้าร่วมพิธีที่วัด
นั่นแหละพุทธลาเสกเนี่ยแหละวันนั้นวันที่ยี่สิบมาจะเอาเดินทางไปวันที่ยี่สิบสองนางไปเข้าปลุกเสกมานั่งปกด้วย
อืม
มีพระเกจิเก้าองค์แต่ใครรู้จะจำได้อาจารย์ต้อมอาจารย์ตั้มแล้วก็พ่อสุริยันแล้วก็
อื ม
เอ่อพ่อศิลาและอาตมาแล้วพระแถวสารเนี่ยไม่รู้วัดไหนมาจำไม่ค่อยได้
ครับ ครับครับ
นั่นแหละ ปลุกเสกวันนั้นแหละ
ครับคุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับใครที่ได้ไปใช้
นะคุ้ม นั่นแหละคุ้มค่าแน่นอน
ครับ
เพราะระดับเกจิอีสานตั้งเก้าองค์
แห่งยุคด้วยนะครับ
ในยุคเลย
ครับ
ทำแล้ว
อืมครับผมงั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับหลวงปู่ที่
นั่นแหละ
ช่วยเล่า ประวัติหรือว่าประสบการณ์
แต่หลวงปู่สวงสมัติ อยู่จนรู้รู้ว่าแกเป็นคนยังไงจิตใจยังไงอะไรยังไง
ครับสี่ปีใช่ไหม
แต่การเออแต่การแกปฏิบัติไม่รู้ล่ะการเดียวกันหลายการบางตัวหายตัวเป็นจริงแต่เราพูดไม่ได้
ครับ อืมครับ
มันผิดแปลก มัน
เหมือนจะอวดอุตริใช่ไหมถ้าถ้าพูด
เหมือนอุดตริ
ครับอืม
ไม่เชื่อหรอก เป็นเนนอ่ะขนาดคนก็ไปดูด้วยว่านั่งอยู่ด้วยกันมาหลวงปู่รูปหล่อนะ
ครับ
แต่เราเห็นแกเหมือนไหนเหมือนนั้นเหมือนไหนเหมือนเดิมแต่คนอื่นว่าเป็นหนุ่ม
ครับ อื
มาเถียงกันเองก็มี
ม ครับ
คนชาวบ้านฉะนั้นถามมาเนนมาบิณฑบาตตอนเดินมีรอยตีนกลับมามีรอยตีนมีนาคน
ครับ อืม
ก็เป็นแบบนี้พระอาจารย์แกตรงนี้
ครับ
แต่ทำไมเชื่อว่าแกเนี่ยเป็นพระอรหันต์อย่างใหญ่ตั้งแต่ไปอยู่เลยจะเป็นโยมลูกเชื่อเลยพอดูเหตุการณ์แก กางเกงไม่มี ไม่แต่ผ้าขาวของเขาแต่เวลา นุ่งเกงโดนสวนทหารรองเท้า
ครับ
ทหารโดนสวนตุบตุบตุบ
ครับ
เนอะเอาแล้วนุ่งผ้าถุงผ้าสิญนะ แต่ตัวผู้หญิงนั่งอยู่ในกฎ
ครับ
ไม่เอาตื่นเช้ามานุ่งผ้าเหลืองไปห่มไปบิณฑบาตอ่ะ
ครับ
เนี่ยเป็นเป็นแบบนี้มาเห็นแต่มาก็พูดอะไรไม่ได้นะแต่ดูแกต้องมาดูพระยาดูนะจับแกว่าอะไรเป็นไงไงทุกกิริยาบถอ่ะ
ครับ แล้วปีตอนช่วงที่หลวงปู่ไปอยู่นี้ปีศูนย์เจ็ดใช่ไหมครับ
เออ ศูนย์เจ็ด
แล้วตอนนั้นหลวงปู่สวงนี่ก็แก่แล้วใช่ไหมครับ
ก็แกอย่างนี้แหละแกแบบจนหมดระภาพยังไงไงงั้นรูปไม่เปลี่ยนแปลง
เจอปีศูนย์เจ็ดที่ไปอยู่ด้วยสี่ปีแล้วก็มาเจออีกทีหนึ่งพศสามแปดหรือสามหก
สาม สามสามหก
สามหกก็แก่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ก็เหมือนเดิม เหมือนนั้นอยู่อย่างนั้นเนี่ยอันเดียวอย่างนั้นเลย
อ๋อ ครับ
ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
ทำไมมาอยู่ได้ยังไงอ่ะทำไมศูนย์เจ็ดมานี่กี่ปีสี่ห้าสิบปีอ่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่ได้ไงแต่อยู่นะแกเป็นร้อยร้อยปีอ่ะ
ครับอื
ไม่ใช่เป็นธรรมดาก็ไปเจอจำได้เพราะตีนกดนี่
ม ครับ อืมครับ
อ่าตีนน่ะตัวเนี้ยตัวนี้มันมีเล็บ
ครับ
แกขาดเนี่ย
อื
จำก็ได้ไหมพอนวดบีบให้แกน่ะ
ม ครับ
ไปนั่งบีบนั่งนวดแกบีบแกก็เฉยแกก็นั่งยิ้ม
ครับ